ขอบคุณคุณวันวิสาค่ะ
สำหรับข้อพิพาทเรื่องที่ดินทำกินระหว่างเกษตรกรกับนายทุนรวมทั้งหน่วยงานของรัฐก็ยังไม่สามารถหาทางออกร่วมกันได้นะครับเช่นที่บ้านใหม่ตำบลตระแสงจังหวัดสุรินทร์ยังมีผู้เดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกินอีกหลายรายแต่พวกเขาก็เชื่อมั่นนะครับว่าการเข้าไปทำกินในที่ดินของบรรพบุรุษคือสิทธิอันชอบธรรมติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์ครับ
พื้นที่กว่า 300 ไร่บริเวณทุ่งอมาลชาวบ้านใหม่ตำบลตระแสงหลายสิบครอบครัวกำลังช่วยกันทำนาขณะที่คนเฒ่าและผู้หญิงช่วยกันปั้นคันนาส่วนชายฉกรรจ์ก็ช่วยกันไถนาเพื่อหว่านข้าว ปกติการทำนาต้องไถดะไถแปรแล้วค่อยไถหว่านแต่วันนี้พวกเขาไถหว่านเพียงรอบเดียวเพราะไม่มีเงินลงทุนและที่ดินผืนนี้ยังมีข้อพิพาทกับหน่วยงานรัฐ ชาวบ้านบอกว่าทุ่งอมาลราว500 ไร่แต่เดิมเป็นพื้นที่ทำนาที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษตั้งแต่ปี 2483 ถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่มีหลักฐานแสดงสิทธิ์คือสค.1 และถูกประกาศขึ้นทะเบียนเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์เมื่อปี 2525
ពីដើមមិញខ្មាតក៏កើតក្នុងស្រុកថ្មីตลอดเนาะแต่ពីលិចមកចន្ទុំបាត់តែម៉ែឪខ្មាតក៏មានស្រែនៅនេះដែលរាប់មរតកមកពីតាយាយបានក៏មានឆ្នូតមានหลักฐานមានหลักฐานคือសកនឹងបាទសកនឹងกันឪខ្មាតក៏មានមួយផ្លែងក៏មានពីតំណប់រៃនេះឪខ្មាតបានទិញបងទៀតមួយផ្លែងក៏ពីតំណប់រៃដែលនេះរួម24រៃបាត់ទាំងខ្មាតក៏កើតមកจน เรียนจบป.4 ก็ไม่เอาก็มันเรียนต่อก็ไม่เอาก็นำมอเตอร์ไซค์ในตลอดบัด แต่จน แต่ปีป.4 โมลังดลพ.ศ. 2522 23គេក៏បានដេញក៏បានចេញមិនមានបានទៅស៊ីអីបាទ។
ก่อนมีการมาสร้างเพิงพักอาศัยและทำประโยชน์ในพื้นที่แห่งนี้พวกเขาได้ร้องเรียนให้มีการตรวจสอบพิสูจน์สิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับ แต่ไม่มีความคืบหน้าโดยเฉพาะการทำประชาคมของอบต.คอโคที่ชาวบ้านรู้สึกว่ายังไม่โปร่งใสเท่าที่ควร
คือถ้าวิธีการทำประชาคมแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่เคารพผมเคารพครับ แต่ถ้าประชาคมแบบนี้ ทำยังไงผมก็ไม่เคารพไม่ได้ครับมันเป็นประชาธิปไตยแบบไหน อันนี้ผมก็ไม่รู้เลย เพราะหนังสือผมก็ไม่ค่อยได้อ่านได้เรียน แต่การทำประชาธิปไตยนั้นอ่ะ มันน่าจะ ให้มันเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย อันนี้ ผมดูแล้วไม่มีความเป็นธรรมให้กับผู้กลุ่มผู้เดือดร้อนเลย ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว
ในอดีตท้องทุ่งอมัลคืออู่ข้าวอู่น้ำของชาวบ้านที่นี่ การทำนาปีนี้ พวกเขายังไม่มั่นใจว่าจะได้เก็บเกี่ยวหรือไม่ เพราะยังมีคดีความที่เป็นอุปสรรคต่อกระบวนการเรียกร้องสิทธิ์ แต่อย่างไรก็ตามเกษตรกรทุกคนที่นี่ก็มีความสุขและความภาคภูมิใจ ที่พวกเขาได้กลับมาทำการผลิตในที่ดินเดิมของปู่ย่าตายายอีกครั้ง นักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์รายงาน